หมอดูโหราศาสตร์ฟันธง พิธาดวงแตก ไร้เกณฑ์นั่งนายก
ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจจากทางช่องของเราด้วยนะครับ
หมอดูโหราศาสตร์ฟันธง พิธาดวงแตก ไร้เกณฑ์นั่งนายก เหตุริดรอนสถาบันพระมหากษัตริย์ ลดอำนาจทหาร จึงเป็นปฏิปักษ์ต่อสองเสาหลักของดวงเมือง เตือนหากดื้อดึงถึง สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจถึงขั้นต้องลี้ภัยไปต่างประเทศ ชี้ดวงกรุงรัตนโกสินทร์ พฤหัสหนุนอาทิตย์ไม่มีทางแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง สำเร็จ พร้อมระบุดวงนายกรัฐมนตรีจะเป็นชาวราศีสิงห์จากพรรคเพื่อไทย ขณะที่ดวงทหารยังอ่อนกำลังจะกลับมาเข้มแข็งอีกครั้งในเดือนตุลาคม เผยมีเกณฑ์ปฏิวัติกองทัพ พร้อมทั้งเกิดสองเหตุการณ์ใหญ่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มทีเดียวสำหรับการฟอร์มรัฐบาลภายใต้การนำของพรรคก้าวไกล พร้อมทั้งเตรียมเสนอชื่อให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีท่ามกลางกระแสต่อต้านจากเสียงส่วนใหญ่ในวุฒิสภา ซึ่งประกาศว่าหากก้าวไกลยืนยันที่จะแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง บรรดาวุฒิสมาชิก สว ก็จะไม่โหวตให้นายพิธา ขณะเดียวกันนายพิธายังถูกยื่นตรวจสอบกรณีถือหุ้น ไอ ที วี ซึ่งอาจส่งผลให้เขาขาดคุณสมบัติในการสมัครสส ทำให้หลายฝ่ายเริ่มไม่มั่นใจว่านายพิธาจะมีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยหรือไม่ ขณะที่สายมูก็อยากจะรู้ว่าดวงของนายพิธาตอนนี้เป็นอย่างไร มีบารมีมากพอที่จะเป็นนายกหรือไม่ อาจารย์ฟลุกหมอดูโหราศาสตร์ไทยได้คำนวณดวงชะตาของนายพิธาว่า นายพิธาเกิดวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นชาวราศีสิงห์ลัคนากัน ตอนนี้ดวงนายพิธาขึ้นชัดว่าไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอน แถมมีดวงจะต้องลี้ภัยด้วยซ้ำ เนื่องจากดาวพฤหัสเข้ามรณะจึงเป็นอริกัน ดาวพฤหัสเป็นตัวแทนของครู ผู้ใหญ่ ผู้สูงวัย เข้ามรณะ ติดเกณฑ์ดวงช้ำ พินทุบาท ซึ่งเป็นเกณฑ์ใหญ่เกณฑ์หนึ่ง ดังนั้นยังไงสวก็ไม่โหวตให้นายพิธาเป็นนายก โดนเช็คบิลแน่นอน โดยจังหวะเช็คบิลนั้นรอแค่ราหูอย่างเดียว ซึ่งพระราหูจะมาเล็งลัคนากันในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ดวงจะแตกตอนนั้น จริงๆแล้วดวงของนายพิธานั้นหากเป็นนายกรัฐมนตรีจะเป็นนายกที่เข้มแข็งมาก เนื่องจากเมื่อครั้งเริ่มต้นกรุงรัตนโกสินทร์ได้ทำการฝังเสาหลักเมืองเพื่อผูกดวงเมืองในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ดวงเมืองของกรุงรัตนโกสินทร์จึงเป็นราศีเมษธาตุไฟ ซึ่งธาตุไฟมีเสาหลักสามต้น คือเมษ ธนู และสิงห์ นายพิธาเป็นราศีสิงห์ ซึ่งเป็นหนึ่งในเสาหลักเพลิง จึงส่งเสริมกับดวงเมือง แต่ดวงเมืองผูกไว้กับกษัตริย์และทหาร การที่นายพิธาริดรอนสถาบันกษัตริย์ และลดอำนาจทหาร ซึ่งเป็นสองเสาหลักของดวงเมือง จึงทำให้นายพิธาไม่สามารถขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ จังหวะเช็คบิลคุณพิธาจริงๆ คือตอนที่ราหูเล็งลักประมาณวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเกณฑ์ใหญ่ เป็นเกณฑ์ดวงแตกชัดเจน มันกดดวงหนัก ถ้าคุณพิธาไม่ผ่อน มีเกณฑ์ถึงขั้นลี้ภัยได้เลย เกณฑ์นี้เป็นเกณฑ์เดียวกับดวงคุณทักษิณ ตอนนั้นหลวงตามหาบัวดูดวงคุณทักษิณว่าระวังจะไม่มีแผ่นดินอยู่ ดวงเมืองของกรุงรัตนโกสินทร์นั้นส่งเสริมกษัตริย์และผูกไว้กับทหาร ดังนั้นการที่คุณพิธาจะแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งส่งผลกระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และจะเข้าไปปฏิรูปกองทัพจึงยากที่คุณพิธาจะขึ้นมาเป็นนายก อาจารย์ฟุกกล่าว ทั้งนี้ดวงเมืองของกรุงรัตนโกสินทร์นั้นคำนวณตามเวลาขณะที่ทำพิธีฝังเสาหลักเมืองในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ซึ่งตรงกับปีขานวันกลียุคศักราช หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบแปด วัน ดวงอาทิตย์อุทัย ศูนย์หกสองศูนย์ ดวงอาทิตย์ เป็นเจ้าเรือนเกษตรภพที่ห้า สถิตอยู่ในตำแหน่งปรมอุจจะ ซึ่งเป็นเรือนเกษตรของดาวอังคาร และร่วมกับลัคนาในราศีเมษ ได้รับแสงจากดาวพฤหัส ดาวคุณธรรม ดาวแห่งคุณงามความดี พฤหัสหมายถึงกฎหมายจริยธรรม องค์กร และอยู่ในตำแหน่งภาวะการกะ เรียกว่าลัคนาการกะ โดยดวงอาทิตย์หมายถึงพระมหากษัตริย์ ผู้นำประเทศ มีความหมายว่าประเทศไทยจะต้องมีพระมหากษัตริย์ มีผู้นำประเทศและอธิปไตยอย่างแน่นอนและมั่นคง เป็นที่ยอมรับนับถือของนานาประเทศ โดยที่ดวงอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนภพที่ห้าด้วย แสดงว่าสืบพระราชสันตติวงศ์ก็ดี การที่จะมีผู้นำประเทศก็ดี ย่อมจะต้องมีติดต่อเรื่อยไปโดยไม่มีการขาดตอน และจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ทรงคุณวุฒิสมณชีพราหมณ์จารย์ตลอดจนประชาชน ปัจจุบันเราจึงได้เห็นสมาชิกวุฒิสภาออกมาประกาศว่าจะไม่โหวตให้นายพิธาเป็นนายก หากพรรคก้าวไกลยังคงยืนยันที่จะแก้ไขม หนึ่งหนึ่งสอง ส่วนว่าหากนายกพิธาไม่สามารถดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ แล้วใครที่มีดวงจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบนั้น อาจารย์ฟลุกบอกว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้มีแกนนำของฝั่งประชาธิปไตยหลายคนที่เป็นลัคนาราศีสิงห์ไม่ว่าจะเป็นอุ้งอิงแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยอุ้งอิงเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ราศีสิงห์ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเกิดวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่ ราศีพฤษภลัคนาสิงห์พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยดวงตามปฏิทินหนึ่งร้อยปีถึงเกิดวันศุกร์ที่สามขึ้นหนึ่งค่ำเดือนกันยายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ปีชวด ราศีสิงห์คือดวงเมืองไปกระตุ้นบางอย่างทำให้บรรดาผู้ที่ขึ้นมาเป็นผู้นำทางการเมืองล้วนเป็นชาวราศีสิงห์แบบขึ้นมายกแผง เป็นความบังเอิญที่ไม่บังเอิญหากไม่ใช่คุณพิธาผมมองว่าตัวแทนจากพรรคเพื่อไทยน่าจะได้เป็นนายกเพราะคนที่จะขึ้นมาเป็นนายก น่าจะมาจากราศีสิงห์ หากคนราศีสิงห์ขึ้นมาเป็นผู้นำจะอยู่ได้นานเพราะดวงเมืองเป็นราศีเมษธาตุไฟซึ่งสิงห์เป็นหนึ่งในเสาหลักของธาตุไฟ อย่างพลเอกเปรมติลสุรานนท์ก็ราศีสิงห์ อีกทั้งยังเป็นทหารซึ่งเป็นหนึ่งในเสาหลักของดวงเมืองท่านจึงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ถึงแปดปีหลังลงจากตำแหน่งนายกท่านก็ได้เป็นองคมนตรีอาจารย์ฟลุกกล่าวต่อว่าอย่างไรก็ดีดวงเมืองในขณะนี้นั้น ทหารยังอ่อนกำลังเพราะดาวอังคารซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามนักต่อสู้เข้าเรือนพันธุทำให้เป็นมิตรคืออ่อนกำลังต่ำสักตอนนี้ทหารเลยนิ่งแต่ช่วงปลายปีคือตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อังคารจะกลับมามีกำลังโดยราหูจะย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และอังคารจะเป็นมหาจักรทหารจะค่อยฟื้นกำลังขึ้นอีกครั้งดังนั้นถ้าเกิดเหตุความวุ่นวายช่วงปลายปีทหารมีเกณฑ์จะใช้กำลังเพราะอังคารเป็นมหาจักรจึงอยากเตือนคุณพิธาให้ใจเย็นๆถ้าคุณพิธายังแสดงตัวเป็นปฏิปักษ์กับทหารหรือดึงดันจะแก้ม หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง น่าจะเป็นเรื่องแน่ ช่วงราหูย้ายเข้าราศีมีน อาจจะมีการเกณฑ์การแต่งตั้งใหม่ คือถ้าคุณพิธาจะขึ้นนั่งตำแหน่งนายก อาจจะมีการดีดคุณพิธาออก แล้วตั้งคนใหม่ขึ้นมา คือดวงคุณพิธาขึ้นไม่ได้จริงๆ ถ้าช่วงตุลาคม คุณพิธาดึงดันจะขึ้น ก็อาจถึงขั้นต้องลี้ภัยไปต่างประเทศ อาจารย์ฟลุกกล่าว อาจารย์ฟลุกยังได้กล่าวว่า ขณะนี้ฤกษ์ปฏิวัติเกิดขึ้นแล้ว เนื่องจากหลักของพุทธเชื่อเรื่องเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไป ดังนั้น ทันทีที่พรรคร่วมรัฐบาลมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู แปลว่ารัฐบาลได้เกิดขึ้นแล้ว จึงเข้าสู่หลักเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป เมื่อรัฐบาลดับ ทหารซึ่งถูกผูกไว้กับดวงเมืองจะกำเนิดเกิดขึ้น ส่งผลให้ทันทีที่รัฐบาลเกิด ฤกษ์ปฏิวัติก็เกิดขึ้นด้วย ซึ่งเมื่อฤกษ์ปฏิวัติเกิดขึ้นก็จะคำนวณได้ว่าดวงของนายกในขณะนั้นจะอยู่ได้กี่ปี ส่วนว่าฤกษ์ปฏิวัติจะเป็นเมื่อไหร่ก็ต้องรอดูว่านายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบจะเป็นใคร ขณะเดียวกันกองทัพมีเกณฑ์ต้องถูกปฏิรูป แต่คนที่ปฏิรูปต้องเป็นทหาร เหมือนในสมัยที่พลเอกเปรมปฏิรูปกองทัพ คนธรรมดาทำไม่ได้เพราะบารมีไม่ถึง เกณฑ์ที่จะมีการปฏิรูปกองทัพคือปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งช่วงนั้นอาจจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นสองเรื่องคือ การมีเคลื่อนย้ายกองทัพขนาดใหญ่ และมีการปฏิรูปกองทัพ คำทำนายของดวงเมืองบอกว่าจะมีทหารยศพันตรีหรือพลโทเข้ามาแก้วิกฤตประเทศ เพราะดาวอังคารของดวงเมืองเป็นกึ่งปรเกษตร ซึ่งราชาโชค ปรเกษตรแปลว่าอ่อนกำลัง ราชาโชคแปลว่าได้มาง่ายๆ หรือมีอำนาจวาสนา จึงแปลว่าทหารที่จะเข้ามาจะมียศตั้งแต่พันตรีถึงพลโท อาจารย์ฟุกกล่าว